นี่เป็นภาพขณะที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วในเขตพื้นที่เจดีย์พระเจ้า5พระองค์นะคะ ผู้ที่จะเข้าชมเนี่ยต้องถอดรองเท้าเอาไว้ที่ทางวัดเนี่ยจัดเอาไว้ให้ แต่ว่ามีชาย2คนเข้ามาแล้วก็หยิบรองเท้าไปเลยนะคะแล้วก็มีคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ลักษณะคล้ายๆวิ่งออกไป
อ๋อ
แล้วก็หยิบรองเท้านักท่องเที่ยวไปด้วยนะคะ หลังเกิดเหตุค่ะเพจ Facebook หน่วยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวภูทับเบิกเขาค้อและอาสาสมัครระวังภัยได้โพสต์ข้อความตามหาบุคคลในภาพพร้อมโพสต์คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดค่ะหลังจากที่คลิปวิดีโอแล้วก็ข้อความดังกล่าวเผยแพร่ออกไปมีผู้เข้ามาชมแล้วก็แชร์ภาพแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เบื้องต้นเจ้าอาวาสได้ทำการแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดแล้วขณะที่ทางวัดได้เรียกร้องให้นักท่องเที่ยวทุกคนปฏิบัติตามข้อกำหนดที่วัดตั้งขึ้นอย่างเช่นการถอดรองเท้าในบริเวณที่วัดกำหนดเพื่อเตือนนักท่องเที่ยวทุกคนในการเข้าวัดผาซ่อนแก้วนะคะ